ค่ะเพื่อนๆเช้านี้คุณป้าก็ ให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะคะมีปลาหางนกยูง ปลาสอดนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเช้ามาก็ให้อาหาร ในกระถางบัวเมซอนนะคะ ค่ะ มีหลายโอ่งค่ะป้าเลี้ยงไว้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ถ้าลมพัดบัวไหวเลย เนี่ยค่ะ บัวเมซอนนะคะคุณป้าจะเลี้ยงบัวเมซอน ค่ะดอกบัวเมซอนนะคะจะขาว ปลานี่นะคะ นี่ในโอ่งก็มีปลานะคะเนี่ย ปลาหางนกยูงนะคะ ปลาหางนกยูง แล้วก็มีปลา ตอนนี้ออกลูกเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ลมพัดนะคะ ลมพัดบัวไหว อันนี้ก็โอ่งแดงนะคะเป็นโอ่งแดงนะคะป้าก็เลี้ยงปลาหางนกยูงพื้นบ้านนะคะนี่ค่ะ มีตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ก็มีหางยาวนะคะตัวเมียก็ท้องป่องๆหางกุดนะคะ ค่ะบัวเมซอนนะคะเช้ามาคุณป้าก็ให้อาหารแบบนี้เพลินดีนะคะ เลี้ยงไว้สวยงามไว้ดูนะคะ นี่ค่ะตอนเช้าคุณป้าก็จะให้อาหารปลารดต้นไม้นะคะรดกล้วยไม้ งานประจำนะคะมีความสุขค่ะมาดูค่ะปลาหางนกยูงกันนะคะ ป้าสุขนะคะป้าสุขเป็นคนชอบธรรมชาตินะคะ แล้วตรงนี้ก็มี ราวกล้วยไม้นะคะนี่ กล้วยไม้นี่ก็ออกดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้เริ่มจะเหี่ยว อันนู้นก็ติดทุ่งนานะคะนั่นนะ ทุ่งนานะคะสวยค่ะ นี่ก็ กล้วยไม้นี่นะคะพวกมาดามค่ะออกดอกแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ จากพระสุขนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ